อ่ะแล้วผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ผมในช่องดีดีบูซ่าเซียนะครับผมในคลิปนี้มาอยู่กับ map ของผมเอง Untitled Find Game นะครับผมวันนี้เราอยู่กับไออุ่นนะครับ ซึ่งไม่ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าที่ที่ผมถืออยู่คืออะไรก็คือ game pass ของ map ผมนั่นเองนะครับผมแต่จริง อันเนี้ยจะจะช่วยเรื่อง speed อ่ะอันอันอันนี้คือ speed ตอนกดวิ่งแล้วนะกดวิ่งในคอมก็กด control ส่วนในโทรศัพท์มีปุ่มอยู่นะคนดูเออเนี่ยแล้วพอทุกคนกดนี่ไหม speed ขึ้นมามากเลยนะ ตอนนี้ซื้อได้นะครับผม pre-order เอ้ยซื้อก็ก็ซื้อได้เลยเป็น game pass นะครับผมสามสิบห้าบาทเองนะครับผม โอเค วันนี้ เราจะมาสอนหา ทุกอย่างในแบบผมนะครับผม แต่จะมีบางอย่างที่ผมอาจจะไม่ได้สอนหานะ คือตอนเนี้ย อัปเดตใหม่มานะอัปเดตด่านทะเลทรายนะครับผม แล้วก็อัปเดต Secret Dog มานะครับผม เป็นหมาหมา secret นะครับผม ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้ นี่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  super secret คือใครหาเจอเนี่ยผมให้เป็นแอดแอดมินเลย เอ้ย ให้เป็น วี ไอ พี ของยศแอดมินนะครับผม วี ไอ พี นะคนดู ผมอาจจะไม่ได้อะไรเยอะแยะนะครับผม ให้ วี ไอ พี เยี่ยมยอด โอเคนะครับผม ก็เรามาดูอย่างแรกกันเลยว่าเราจะสอนอะไรดี เออ แล้วก็ตอนนี้ก็อัปเดตกิจกรรมฮาโลวีนนะครับคุณดู เนาะใช่ไหม คืออันนี้น่าจะ ปิดไมค์หนีไปแล้วเพราะว่าเขินนะครับผม จริงๆมันมีตัวข้างในด้วยนะ แต่ว่าผม ผมลืมทำ แต่ผมทำนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ map ของผมเอง ใครที่จะเข้ามาเล่นก็ ฝากโปรโมทด้วยนะ อืม ใครที่แบบเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ย ก็ฝากโปรโมทแบบพวกผมด้วยนะผมสร้างหน่อยอยู่นะครับผม บอกเลยว่าทำไม่นานเท่าไหร่ เพิ่งเริ่มทำ เมื่อวานนี้นะครับผม แล้วก็รุ่งเลย โอเค แล้วก็ ผมจะให้ยกคำสั่งไปนะ ก็คือ วี ไอ พี นะ ผมจะให้คำสั่ง วี ไอ พี เนาะ โอเค ประมาณนี้นะ ใครชอบคลิปผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วย คลิปนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า